โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ได้ปลาแล้วครับนี่ครับ
โอ้ยออกซ้ำตัวหนึ่ง
โอ้ออกตัวหนึ่งแล้ว
ออกตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่อยู่มั้ย
<laughs> ถ้าซิเบ็ดถ้าเบ็ดมันกินเบ็ดสะดุ้งก็ได้
อืม พระเบิ่งสะดุ้งครับ อยู่
จะมาออกมาจอบกันหน้าว่า
ข้างบันดุงนะครับ นี่บอกของแม่
ว่าหันไปบ้านดงเย็นได้สองสามโต
เตี้ย
ลงมา
อืมครับ สองสามตัว บ้านบ้านดงเย็นบ่ได้มันบ่ครับ
อันบ้านดงเย็นมันอันนี้มันเศร้าถือ
เตี้ย
ก็เลยมาตึกก็เลยตึกที่ คู่มือไปบ้านดงเย็นพุ่นแล้ว ถือดีก็ยังเนี่ย นี่บ่มีอีหยัง เดี๋ยวใกล้ๆนึงบ่ไปหาทา
ว่าจะเรียนผมมาตั้งแต่หูอยู่มันอยู่หม่องไหนเอาหมดเลยนี่
โอ้ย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 
โอ้ได้ปลาแล้วครับนี่ครับ
โอ้ยออกซ้ำตัวหนึ่ง
โอ้ออกตัวหนึ่งแล้ว
ออกตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่อยู่มั้ย
<laughs>
โอ้นี่นี่ปลาลงคลิปแล้วผมมาเนี่ย
ฮะ
<laughs> นี่ปลาเขาในคลิปแล้ว
บ่หนึ่งตัวมันออกแล้วเมื่อกี้ตัวหนึ่งเห็นบ่
ครับ เห็นอยู่เห็นอยู่ครับ อ่ะ อันนี้มันปลาอีอีแปงหรือปลาไทย
ว่ารู้จักจักมันป่าอีหยัง
เจ้ ผมไก่บ่ฮู้จักเขาเอิ้นไหนๆเนาะ
อยู่บ้านดงเย็นนี่เท่าละถ้วย
เจ้
แม่น
แต่มื้อไหน
ว่างสองอาทิตย์วันที่
เจ้ ผมผมก็รอดูนะผมไม่ไม่เคยเห็นสะดุ้งน้อยนะ ผมไปผมเห็น
อยู่ต้นตาล
สะดุ้งใหญ่
ยกยกใกล้ๆสะดุ้งใหญ่ข้าเจ้า
โอ้เจ้
อยู่ต้นตาล
ผมไปอยู่ผมไม่เห็นแม่ <laughs> ช่วงนี้บ่ถือกันเลยครับช่วง
ตัวนึงเกาะอยู่หั่น เห็นบ่
โอ้ <laughs> ตัวหนึ่ง
มันเกาะอยู่ข้างนอกข้างในเนาะนี่เนาะ ได้บ่เนาะโอ้ย
โตอยู่ข้างนอก <laughs> แล้วหัวอยู่ใน
มันบ่ติดโอ้ยคันย่ามปลาลงแม่มันค่อยติด
ครับเมียนอยู่นะ แจ็คน้อยเหมือนเนาะสิรอสิ้นเดือนเหมือนเนาะ
แม่น เขามันบ่ทันได้ถอกซ้ำเนาะ
ครับ
เขาถอกคุณแล้ว
อืม เอาอันมดแดงจอป่าเลยมดแดง
เอาถุงมาใส่ก่อน
หลังนึงเห็นแต่สะดุ้งว่างอยู่หน่อยมันมีคนยกแล้ว
นี่ของแม่นี่แหละ
เอาเตี้ยไม่ยกอะไรหลังนี่
อันมันยกนี่สักก่อนมันแดดไหม
เตี้ย
อันถ้าตึกน้ำพรม
เออ ครับสองหลังครับยางไปยางมา
มันแดด
ครับ
อาศัยห่ม อันไปตึกบ้านดงเย็นนะ ตีห้า ตีห้าสิบนาทีฝ่าวไป
มื้อเช้านี่ครับ นี่มื้อไหน
อันคู่มือไปหันหน้า
โอ้
ตีห้าสิบนาทีก็ออกจากบ้านไปฮอดพุ่นกะพอดี เพราะอันนี้มันก็แจ้งพอดี
อืม
ฝ้าวดึงเอาบาน ไปฮอด ดึงเอาบ่พอชั่วโมงดอก ก็ได้กลับ ถ้ามือได้ปลาซิวแก้วเนี่ยโอ้ยมือละกระติกน้ำแข็ง
เด้
ปลาซิวแก้วเอาสะดุ้งที่ไป เอาสะดุ้งเส้นเดียวไป
ครับอันอันนี้จักเส้น
สอง
สองเส้น
สองเส้น บ่มี มามือนั่นอีกแล้ว อันเดือนตุลา เอาสะดุ้งลงมานี่ล่ะ ดึงขึ้นบาทเดียว ปลานิ่นว่าเป็นบักกิโลสองตัว
เอ๊ะ มันน้ำ
เพิ่งปลาตะเพียน
มันน้ำคือจังบ่ไหลเฮ้ยมันคือจังมา
น้ำมันไหลได้เนี่ย
ไหลบ่ ไหลบ่
แม่น
อันเดียวเหมือนกัน
อันนี้มันบ่ไหลยังไง
ผมไหลลงพี่เนาะ
มันไหลลงไปท่วน
คอย
อันนี้มันเป็นห้วยเป็นคลองอันนั้นเป็นห้วยท่วน
โอ้ ครับ
น้ำเลิกอันนี้น้ำตื้น อันนี้มันเป็นนั่น สระข้าเจ้าให้หน้าข้าเจ้า
มันไหลอยู่หน่อยมันไหลบ่แห้งแล้ว
มันบ่มีป่า
อืม
มันถึงยามมื้อเช้า อันนี้มาซื้อพ่อได้อันนี้ไปปนกันกับมื้อเช้านี่ มื้อเช้าได้จักสองโลนี่ล่ะ
อืม
แต่แป๊บเดียว มันบ่ถือยกดูก็บ่ถือข้อง บ่
ครับ
ติด
บ่โดดมาอีกเนี่ยไหม <laughs> อืม
บ่มีป่า
มันหลงมาสองตัว
มันต้องไปเรื่อยๆไปบ่ได้แล้ว
<laughs> ครับ
เห็นน้อยๆจังซี่มันบ่ได้แล้ว ขาดหมดแล้ว บ่มีดอก
นี่
อยากให้มันถือคือหยัง
มันมันเลยไปว่า
โอ้โห
โอ้
ข้างสะดุ้งพุ่นโอ้ยบ่ได้ซ้ำ
โอ้บ่ฮอด
ฮะ
บ่มาบ่ฮอดสะดุ้ง
มาบ่ได้ฮอด
ครับ
ตายซื่อๆยกไว้
บ่มันมันมันเฉียดไปทางพุ่นไหม
เนาะมันออกเนาะ
ครับ
ตัวนั่นตัวนี้
มันบ่ได้เข้ามาพี่มันเฉียดไปทางพุ่น
สิปะตองได้เนาะ
ตองถึง
วาย มันคือบ่กล้าเข้าล่ะ
อืม เกือบมาแล้วโอ้ย
<laughs> โอ้ย มันทำจังหน่อยมันก็สิถืออยู่ติ
เนี่ยตัวหนึ่งมันบุยบุยอยู่ เลื่อยไปแล้ว
โอ้ มันคือบ่บุยอยู่ในกลางสะดุ้งเนี่ย
ครับ
คันบ่อนอยู่ในนี้ได้แค่ล่ะ ว่าเสียดายเด้
เมียนบ่มันก็เห็นน้ำมันฟุดฟุดขึ้น
จักแล้ว แม่นป่าอยู่บ่
เท่
บ่แม่นดอก
อืม
สะดุ้งว่ามันสองถุงปุ๋ย <laughs> อยู่ในรถก็สี่ด่างห้าด่างบ่ได้น่ะ
ครับ เพียไว้ติ
ฮะ
เพียไว้กันขาดบ่ เฮ้อเฮ้อคนละไส้
ก็เพียไปจังซั่นแล้ว
คนละไส้แม่นบ่
คนละใส่
อืม
สองเส้นเครื่องก็มี
อืม
เส้นเดียวก็มีอยู่ในรถนั่นอันปลาน้อยถือกระปดอันห้างออกเอาอันน้อยเอาที่ลง นี่ดอก
นี่มันมาอีกซ้ำ
โดนโดนค่อยอันนี้ ค่อยกิน
ต้อง ต้องขยันยกอีหลีเนาะ
บ่พี่เรียกลูกก็บอกแม่ไม่ต้องไปหรอกแม่อยู่บ้าน
ครับ
ว่าความสุขของแม่ให้แม่ไปโลดมาสั่น
เกษียณแล้วก็บ่อยู่บ้านเด้เด้ <laughs> อยู่ซื่อๆมาเป็นแล้วคน
บ่แล้ว
อยู่ซื่อแฮ่งสิป่วยเด้
อืม แต่คู่เพ่นมาแล้วก็อยู่หนูนั่น
ครับ
ก็จะขี่เรือข้ามไปนั่น
อืม
ปลาขาว เขาสะดุ้งบ่
บ่อนอยู่
เขา
บ่อนอยู่ข้างนอก <laughs> มาบ่ฮอดสะดุ้ง
เขา มันตื่นคน
ใหญ่มองร่องมัน
อยู่ดงเย็นถ้าได้เห็นหมู่เพิ่นจะโทรมาดอก อันสะดุ้งใหญ่ที่ต้นบักตาลนี่แม่หวงน่ะ
อืม
เพิ่นจะโทรให้ไปเลย เมื่อนั้นแล้วยกได้ปลา สามกิโลนี่ล่ะ
โอ้
ปลาขาว เราโทรไปเอา
คนยกช่วงไหนครับยกช่วงเช้าบ่หรือยามแลง
อันเพิ่นไปยกอันช่วงบ่าย กับยามมื้อเช้า ปลามันจะถือช่วงเดียวนี้มันจะถือยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง เพิ่นได้กินอันนี้เนาะเพิ่นมาตอมเนาะปลาที่หลายของหมดแดง เต้นด้วย ไม่มี
ยังบ่มาอีก
อืม
อ่าบ่ถึกนะครับเลยไป ไปไปจับหม้องใหม่
ทำไมส่วนบ่ถือจับตัว หาสะดุ้งดังมาก
อันขามันเนี่ยมาเฮ็ดเองบ่ครับมันซื้อสำเร็จเนี่ย
ขามันนี่บอก
ครับหมู่นี่
ขามันนี่อันซื้ออยู่พ้นสูงขานเรา
เขาเจ้าเฮ็ดขายแม่นบ่
เขาเจ้าเฮ็ดขายแต่ว่าขั้นมันนี่เฮ็ดเอานี่
อืม
ขั้นมันไปสวนกับตัดมา มันตากไว้
ครับ
จะเอารองเท้ามัดเดียวจะปวดเดียว
อืม อ๋อเป็นถุงปุ๋ยบ่เนี่ย
ถุงปุ๋ย
ที่สวมเมื่อกี้
ถุงปุ๋ยพับเครื่อง
เด้ผมว่าเห็นเขาเจ้าใส่ยามไปลงป่า <laughs> ว่าเขาเจ้าใส่นึกว่าใส่จริงๆโอ้เอาไม้อันนั้นดันนี่เด้
เวลานี่ก็เอาใส่นี่มันกับบ่เจ็บ นี่เอาไม้ใส่นี่ ถุงปุ๋ย
อืม
ว่าแม่นหยังสิ
ครับ
ถุงปุ๋ย
โอ้ยเฮ็ดจังซี่ล่ะเด้
โอ้ไปทิ้งน้ำแล้วบ่ถือดอก ป้าดคือหนักแค่บาทนี่คิดตัวเลข บ่มีปลา บ่เห็นมันแลน บ่มี แต่นั่งลง แล้วเมื่อยก็นั่งทั้งที่แล้ว
ปลามันก็ปลามันก็ฮ้อนแดดคือกันเนาะ <laughs> มีขึ้นมาช่วงเช้าช่วงแลงกัน มึงจักหน่อยครับ
มันบ่เต้นเลย
อืม
บ่มีปลา
อันนี้ช่วงเช้าช่วงแลงนะครับนี่ยามมันทันได้ค่ำปานใด
เอาตัวนี้ไป
อ๋อครับ คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศแล้วครับ <laughs> ช่วงถึงช่วงค่ำมาสัญญาแล้วว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็พี่จะขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามนะช่องวิถีชุมชนด้วยนะครับนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ